ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຈະມາແນະນຳວິທີການແຕ່ງຮູບໂດຍ Action ໃນໂປຣແກຣມ Adobe Photoshop ນັ້ນເອງເນາະ ຍົກຕົວຢ່າງຂ້າພະເຈົ້າຂ້າພະເຈົ້າຈະເອົາຮູບຕົວນີ້ເປັນຕົວຢ່າງເນາະ ອ່າ ຖ້າເຮົາສັງເກດເບິ່ງຮູບຕົວນີ້ມັນຍັງມົວເນາະ ເຮົາຈະຕ້ອງທຳໃນການ replicate ມັນໃຫ້ມັນມີຄວາມຄົມຊັດຂຶ້ນເນາະ ໂດຍເຂົ້າຫຼືເວັບໄຊ replicate ນັ້ນເອງເນາະ ກົດເຂົ້າໄປມັນຈະເຈີໜ້າຕ່າງເປັນແບບນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາມາເລືອກຄຳວ່າ Drop a file ເນາະ ເຮົາກໍເລືອກຮູບພາບທີ່ເຮົາຕ້ອງການທີ່ວ່າຈະປັບຫັ້ນ import ເຂົ້າມາ ແລ້ວກໍມາປັບຕົວ Scale ປັບໃຫ້ມັນເປັນ ເຈັດ ຫຼັงจากนั้นกด submit ອ່າ ແລ້ວລໍຖ້າເວັບໄຊກຳລັງປະມວນຜົນເນາະ ຫຼັงຈາກມັนปรับแต่งเราสังเกตเบิ่งรูปเก่ากับรูปใหม่มันค่อนข้างว่าจะแตกต่างกันหลายๆเนาะ รูปใหม่มันค่อนข้างว่าจะมีความคมชัดขึ้นนะแจ้งขึ้น หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าปุ่มดาวน์โหลดแล้วรอถ่ายหนึ่งนะหลังจากต่อไปให้เราคลิกขวาเลือก Save รูปดังกล่าว อ่า อ่า ตัวนี้จะเป็นรูปภาพที่ว่าเราได้ replicate แล้วเนาะ มันมีความคมชัดขึ้น หลังจากนั้นเราเข้าโปรแกรม Adobe Photoshop ขึ้นมา แล้วมาเลือกที่ไฟล์เลือก Open เพื่อเอารูปภาพขึ้นมาเนาะ อ่า ข้าพเจ้าแต่งรูปภาพตัวนี้ อ่า หลังจากเอาเข้ามาแบบนี้แล้ว ต่อไปให้เราปลดล็อกนี้ก่อน หลังจากนั้นให้เรามาเลือก Action Remove Background เนาะ เพื่อลบพื้นหลังมันออกเนาะ อ่า กดไปเลย อ่า รอท่าโปรแกรมกำลังประมวลผลแบบ auto เลยเนาะ มันจะลบ auto ให้เราเนาะ อ่า หลังจากนั้นมันจะลบให้เราเนาะ เราสังเกตเบิ่งเดี๋ยวนี้มันยังตัดยังบ่ทันมีความละเอียดเทื่อแม่นบ่ ยังเห็นรอยเนาะ เรามาเลือก Action คำว่าเก็บขอบ เลือก Action เก็บขอบ แล้วก็มาเก็บอ่าภาคส่วนที่เกินเนาะ หรือว่ายังบ่ทันได้เราก็มาเก็บให้มีความละเอียดเนาะ เรามาเก็บแต่ละจุดแต่ละจุด อ่า โอเค ยกตัวยกตัวอย่างข้าพเจ้าจะเก็บประมาณนี้นะ เป็นตัวอย่างเนาะ หลังจากเก็บแล้วให้เรามา Action ปรับแสงเนาะ เพื่อเราจะปรับใบหน้าเนาะ ปรับสีนะให้มันมีความคมคมชัดนะ ต่อไปให้เรามาเลือกใส่ Action พื้นหลังเพื่อใส่พื้นหลังเนาะ ให้เราคลิกใส่พื้นหลังขาวดำนี้ปึ๊บ อ่า มันจะเด้งออกมาแบบนี้ ให้เราดึงรูปภาพที่เราตัดเมื่อกี้ไปใส่ในพื้นหลังดังกล่าวเลย โอเค มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้แม่นบ่ หลังจากนั้นเราลากปรับสัดส่วนให้มันอยู่ตามความเหมาะสมนะ อ่า ยกตัวอย่างข้าพเจ้าจะประมาณนี้ อืม แล้วกด Enter หรือติ๊กเข้ามาที่ถูกต้องนะ ต่อไปให้เรามาคลิก Action ปรับความละเอียดของภาพเนาะ เพื่อเราจะปรับภาคส่วนที่มันยังบ่มีความละเอียดเนาะ ก็ปรับตามความต้องการ อ่า เรา double click ตัวนี้เลยเนาะ อ่า double click เลยปึ๊บเราก็ลากปรับ contrast แล้วก็อ่า behind เนาะ เราก็ปรับความสว่างแล้วก็อ่า contrast จะเป็นความละเอียดเนาะ behind จะเป็นความสว่าง เราก็ปรับตามความเหมาะสม เราสังเกตเบิ่งทรงผมของอ่าเรายังบ่ทันละเอียดมันบ่ยังเห็นสีขาวให้เรากด action อ่า เก็บขอบ หลังจากนั้นให้เราบัดภาคส่วนที่มันเกินเนาะ ภาคส่วนที่ว่ามันยังบ่ได้นะเราก็บัดไปเลย เก็บความละเอียดนี้เราจะมาใส่ตัวเงาสะท้อนเนาะให้มันมีเงาสะท้อนทางหลังเราก็มาคลิกตัวเงาเงาสะท้อนซองนี้ปึ๊บมันจะสังเกตเบิ่งขึ้นเป็นเงาแบบนี้บ่ให้เรากด continue ไปเลย กด continue ไปเนาะแล้วเราก็ปรับเลย ระหว่างเงาเราจะปรับมันอยู่ภาคส่วนใดเราก็ปรับตามความเหมาะสมอืมแต่ข้าพเจ้าจะปรับเอาประมาณนี้นะติ๊กไปเลยหรือกด enter ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะต่อไปเราจะมาใส่ตัวพื้นหลัง สาม ดี เนาะให้เรามาคลิก action ใส่พื้นหลัง สาม ดี อ่าแล้วมันขึ้นหน้าต่างเป็นมีมันบ่เราลากเข้ามาอยู่ในกรอบเราเลยอ่าลากขึ้นมาแล้วเราก็กด Ctrl T เนาะก็ปรับให้มันอยู่ระหว่างกลางๆเนาะของตัวของเราเราก็ปรับให้มันอยู่ความเหมาะสม แต่ในนี้ข้าพเจ้าจะปรับประมาณนี้เรามาสังเกตเบิ่งภาคส่วนต้นโตเนาะมันทางกล้องแม่นบ่ประเภททรงเราจะตัดออกเนาะเราก็มารวม layer ตัวนี้ก่อนหลังจากรวมแล้ว วิธีรวมแล้วให้เรากด Shift แล้วก็กด layer หนึ่งของ layer ที่เราจะรวมมันแล้วกด Ctrl E เนาะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกเครื่องมือตัวนี้เพื่อใช้ในการตัดเนาะเราก็มาจำจำจำไปหลังจากนั้นเรากด Enter มันจะขึ้นเป็นเส้นแบบนี้แม่นบ่หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม Delete เลย มันจะตัดอ่าเราก็เอารูปกรอบพื้นหลังในนี้ ปรับให้มันอยู่ในภาคส่วนเนาะตามความเหมาะสม ต่อไปเราจะมาปรับภาคส่วนให้มันเข้าในกับพื้นหลัง ให้เรามาเลือกเครื่องมือตัว Lasso Tool ตัวนี้แล้วก็ปรับ brush เนาะขนาดให้มันอยู่ระดับประมาณ แปดสิบหกโลแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะปรับหลังจากนั้นเราก็บัดตามความต้องการของเราต่อไปเราจะมาปรับสีพื้นหลังเนาะให้เรามาเลือก Image แล้วมาเลือกคำว่า Hard Saturation เราก็ปรับสีตามความต้องการพื้นหลังเนาะทีนี้ข้าพเจ้าจะเอาประมาณสีประมาณนี้อืมโอเคหลังจากนั้นข้าพเจ้าจะเปิดพื้นหลังขึ้นมาเนาะข้าพเจ้าจะเปิดตัวพื้นหลังแบบเอฟเฟกต์นะเปิดตานี่เลยมันจะขึ้นเป็นหน้าต่างเป็นแบบนี้แม่นบ่อ่ามันค่อนข้างว่าจะงามขึ้น หลังจากเราปรับอ่าภาคส่วนใบหน้าภาคส่วนภาพให้มันเข้ากันแล้ว ต่อไปเราจะไปหน้าเนาะใส่ภาพให้มันคล้ายคือแบบลักษณะการ์ตูนเนาะให้เรามาคลิก Action การ์ตูนตัวนี้นะคลิกปุ๊บอืมรอทาโปรแกรมกำลังประมวลผลอ่าโอเคเราสังเกตเบื้องใบหน้าเราจะคล้ายคือแบบการ์ตูนแม่นบ่แล้วคมชัดต่อไปเราจะมาใส่หนังสือคือ text เนาะให้เราเพิ่ม layer ตัวนี้ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นให้เรามาเลือก text นะเราก็พิมพ์ภาคส่วนที่เราต้องการพิมพ์เนาะแต่ข้าพเจ้าจะเอาพิมพ์ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็ปรับสัดส่วนขนาดฟอนต์ฟอนต์เนาะตามความต้องการเนาะแต่ข้าพเจ้าจะก๊อป layer เนาะให้ดึง layer หนึ่งมาฮอดดึงใส่ตัวเครื่องหมายบวกหรือ duplicate layer นะก็ข้าพเจ้าจะเอากาหัวหัวใจเข้ามาเนาะปรับประมาณนี้ ອືມ ບັດນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາໃສ່ສີເນາະ ວິທີໃສ່ສີ <coughs> ໃຫ້ເຮົາມາຄລິກຂວາຕົວ Effect ແລ້ວມາເລືອກຄຳວ່າ Colors Overlay ເຮົາກໍປັບປະມານສີແດງເນາະ ເອົາຕົວສີແດງເລີຍ ກົດໂອເຄ ກົດໂອເຄໄປ ມັນຈະເປັນສີແດງແມ່ນບໍ່ ຕໍ່ໄປເຮົາຈະໃສ່ stroke ເນາະ ກໍຄືອ່າເສັ້ນນະ ເສັ້ນຂອງຂອບເນາະ ເຮົາກໍມາເລືອກປັບຕາມຕາມຂະໜາດຕ້ອງການ ແຕ່ໃນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະເອົາເສັ້ນເສັ້ນຂອບມັນເປັນສີຂາວເນາະ ເຮົາກໍກົດໄປ ປັບຕາມຄວາມຕ້ອງການເນາະ ວິທີການປັບເຊັ່ນດຽວກັນເລີຍ ຈາກນັ້ນເຮົາປັບຢູ່ພາກສ່ວນກອງແລ້ວ ເຮົາກໍ duplicate layer ຕົວກອງເນາະ Ctrl J ແລ້ວກໍດຶງຂຶ້ນມາ ເຮົາກໍໃສ່ວັนທີ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ທີ່ຖະໜັດຈະພິມ command ແນວໃດເນາະ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຈະເອົາປະມານນີ້ ອ່າ ອັນນີ້ຈະເປັນວິທີໃນການແຕ່ງຮູບຄູ່ຫຼືຮູບດຽວດ້ວຍປຸດ້ວຍ Action นั่นเองเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการนำใช้บ่หลายก็น้อยเนาะ เพื่อช่วยให้ท่านเฮ็ดเวียกไวขึ้น ขอขอบใจ